สามารถรับชมสารคดีเพิ่มเติมได้ที่
สวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่ใจกลางทวีปยุโรป
สารคดีดีดี
เป็นประเทศเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ พื้นที่อาจจะเล็ก แต่ความงามธรรมชาติแสนยิ่งใหญ่ นอกจากมีหลายภาษาและวัฒนธรรม ภูมิประเทศของที่นี่ก็ยังหลากหลาย ตั้งแต่เทือกเขาแอลป์และป่าทึบ ไปถึงทุ่งมัวกับน้ำตก สวิตเซอร์แลนด์มีหลายรูปลักษณ์ บ้างก็คุ้นเคย บ้างก็หลบซ่อนอยู่ เป็นประเทศที่อุดมด้วยความหลากหลายอันน่าทึ่ง พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและทิวทัศน์งดงาม บางครั้งความงามก็ไม่ได้เห็นได้ชัดเจนในแวบแรก สิ่งต่างๆไม่ใช่อย่างที่เห็นเสมอไป บางพื้นที่ของสวิตเซอร์แลนด์ไม่เป็นที่รู้จัก ได้เวลาสำรวจกันแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ซ่อนอายุไขที่แท้จริง รู้จักกันในชื่อ Le Chêne de Bois หรือต้นโอ๊กตะปุ่มตะป่ำว่ากันว่ามันผ่านฤดูกาลมากว่า 1,000 รอบในเทือกเขาจูราแห่งนี้ เทือกเขาจูราคือพื้นที่ภูเขาต่ำตั้งแต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ไปตามชายแดนฝรั่งเศสจนถึงทะเลสาบเจนีวา ชื่อจูราเกี่ยวพันกับกาลเวลา มันได้ชื่อนี้จากช่วงเวลาสำคัญในอดีตของโลก และยังเป็นถิ่นกำเนิดของงานหัตถศิลป์เครื่องบอกเวลาดั้งเดิม เมื่อร่องรอยของกาลเวลาที่ผ่านไปอยู่ทุกหนแห่ง เทือกเขาจูราเป็นเหมือนน้องชายตัวน้อยของเทือกเขาแอลป์เทียบกับที่อื่นของสวิตเซอร์แลนด์ พื้นที่แถบนี้มีประชากรเบาบาง โดยเหตุนี้จึงมีสิ่งหนึ่งล้นเหลือ เพียงพรเออร์มินว่องไวดั่งสายฟ้า แต่ชีวิตเร่งรีบแบบนี้ใช้พลังงานมาก ซึ่งก็คืออาหาร หนูคืออาหารโปรด ในอดีตคนจะเลี้ยงเพียงพรเออร์มินไว้เพื่อกำจัดหนูในฟาร์ม ไม่มีหนูตัวไหนปลอดภัยถ้าอยู่ใกล้เออร์มิน เผลอแค่ครู่เดียว ก็ถึงตายได้ ความตายและชีวิต วัฏจักรธรรมชาติชั่วนิรันดร์ใต้แสงแดดแรกอันอบอุ่น ดอกหยาดหิมะและบัวดินฝรั่งคือสิ่งแรกที่เบ่งบาน ไม่นานดอกไม้ชนิดอื่นก็ตามมาอย่างดอกกุ๊กกูฟลาเวอร์ เมื่อดอกตูมบาน เผยสัมผัสแห่งตะวันออกใจกลางสวิตเซอร์แลนด์ เพราะต่อมามันจะกลายเป็นผลไม้ชนิดพิเศษ ลูกพลัมดานซัม ตำนานเล่าว่าลูกพลัมดามาซีน เป็นของฝากที่นักรบครูเสดเอากลับมาจากเมืองดามัสกัสในซีเรียเมื่อกว่า 800 ปีก่อน การผสมผสานประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้มันกลายเป็นสิ่งพิเศษของสวิสในรูปของของเหลวที่มีระดับแอลกอฮอล์สูง ที่เติบโตเคียงข้างกันคือแอปเปิล เชอร์รี่ และพลัมมิราเบล ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เมืองอาจัวเก่าแก่ได้ชื่อว่าเป็นสวนผลไม้แห่งสวิตเซอร์แลนด์ตะวันตก ฝูงลูกหมาจิ้งจอกสนุกสนานเมื่ออยู่กันลำพัง ตัวแม่น่าจะออกหาอาหาร ลูกหมาวัย 4-5 สัปดาห์ยังออกล่าไม่ได้ พวกมันยังไม่รู้ว่าชีวิตอันตรายแค่ไหน สัตว์นักล่า รถยนต์ มีอันตรายมากมายในโลกกว้าง แต่ตอนนี้พวกมันไม่สนใจ การเล่นสนุกคืออภิสิทธิ์ของวัยเด็ก ปัจจุบัน เทือกเขาสูงตั้งอยู่ในจุดที่เคยเป็นมหาสมุทรเททิสในโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตะกอนทับถมกันจนกลายเป็นภูเขาหินปูน อาจพูดได้ว่าฐานรากของเทือกเขาจูราคือซากทับถมของเปลือกสัตว์ทะเล ปะการังและปู การก่อตัวเป็นภูมิประเทศแบบคาร์สของภูเขาหินปูนเป็นที่สนใจของนักศึกษาธรรมชาติอเล็กซานเดอร์ ฟอน ฮัมโบ เขาตั้งชื่อหินนี้ว่าสตราตาตามชื่อสถานที่ที่พบมันคือเทือกเขาจูรา ต่อมาชื่อนี้ถูกนำไปใช้เรียกชื่อยุคที่กำเนิดหินชนิดนี้ เหมือนกับมียักษ์ประทับรอยเท้าเอาไว้ ปล่องกรวยในพื้นดินแบบนี้ปรากฏให้เห็นในบริเวณหินคาร์ส มันเรียกว่าหลุมจม เกิดจากการที่หินผุกร่อนยุบตัวลงเพราะน้ำฝน นี่คือลักษณะการก่อตัวของภูมิประเทศคาร์สใต้ดิน หรือที่รู้จักกันว่าถ้ำหินย้อย ปัจจุบันพบถ้ำลักษณะนี้ 9,000 แห่งในสวิตเซอร์แลนด์ เกือบทั้งหมดอยู่ที่จูรา หนึ่งในนั้นคือถ้ำรีแคลร์ มันช่วยให้เห็นภาพของโลกใต้บาดาล และได้เดินทางย้อนสู่อดีตอันไกลโพ้น ที่นี่เหมือนกาลเวลาหยุดนิ่ง หินย้อยยาวขึ้นในอัตรา 8-15 มิลลิเมตรในทุก 100 ปี ถ้ำรีแคลร์คือแหล่งหินย้อยที่ใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ คนเรียกที่นี่ว่า มหาวิหาร มันสูง 15 เมตร และคาดว่ามีอายุราว 200,000 ปี ภายในถ้ำมีอุณหภูมิคงที่ที่ 7 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี สำหรับสัตว์บางชนิด สภาพแวดล้อมที่นี่เหมาะจะอาศัยในฤดูหนาว ค้างคาว 11 ชนิดพันธุ์ใช้ถ้ำที่ไม่มีน้ำแข็งเกาะแห่งนี้เป็นที่พักในฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเมื่ออาหารเริ่มขาดแคลน พวกมันจะมาที่ถ้ำเพื่อจำศีล เป็นการรักษาพลังงานอันมีค่า ชนิดพันธุ์หนึ่งในนั้นคือค้างคาวเกือกม้าเล็กและใหญ่ ซึ่งทั้งคู่จัดอยู่ในสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ถ้าปลุกพวกมันตื่นตอนนี้จะเป็นอันตราย ถ้ำแห่งนี้จึงปิดไม่ให้ท่องเที่ยวตลอดฤดูหนาว สัตว์ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเหมือนค้างคาวอาศัยอยู่ในทะเลสาบใต้ดิน ต้องมองให้ดีจึงจะเห็นพวกมัน นิฟากัส สัตว์น้ำจืดเปลือกแข็ง ขนาดของมันเท่าหัวแม่มือ มันกินซากสัตว์ที่หลงเข้ามาติดอยู่ในถ้ำเป็นอาหาร เช่นคางคกหรือหนู ปฏิกิริยาทรงพลังระหว่างน้ำและกาลเวลา ผลลัพธ์น่าประทับใจเห็นได้บนผิวโลกเช่นกัน ตลอดหลายล้านปี แม่น้ำดูฟลดเลี้ยวไปตามหินปูน กระทั่งมีดินถล่มขวางทางเมื่อ 14,000 ปีก่อน ผลที่ได้คือ ทะเลสาบลักเดอเบเน่ด้วยลักษณะที่คล้ายฟยอร์ดทะเลสาบลัดเลาะระหว่างหน้าผาสูงชันถึง 80 เมตร น้ำตกดูฟ น้ำตกกระแทกด้วยแรงมหาศาลลงสู่หุบเขาเบื้องล่าง น้ำตกแห่งนี้ยังมีคุณสมบัติอื่น มันยังถือเป็นพรมแดนระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศส เป็นระยะทางเกือบ 500 เมตร ที่แม่น้ำดูฟคดเคี้ยวไปมาระหว่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ เหมือนตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหน ในบางจุดกำแพงหินสูงทำให้ไม่สามารถเข้าถึงได้ มันจึงมีลักษณะเดิมไม่ได้รับอิทธิพลจากมนุษย์ แต่ก็ยังมีพื้นที่ราบแผ่ตัวออกไป สิ่งนี้ทำให้น้ำไหลในอัตราต่างกัน บางจุดไหลเร็ว และบางจุดก็ไหลช้ากว่า ระหว่างนั้นสายน้ำดูหยุดนิ่ง และหยุดพักในบ่อที่เงียบสงบ บริเวณนี้คือที่อยู่ของเหยี่ยวดำ พวกมันมาใกล้น้ำกันบ่อย เพื่อจับปลา เหยี่ยวตัวนี้ได้อย่างอื่นไป ไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะเอากิ่งไม้ไปทำอะไร อาจใช้เพื่อสร้างรัง เพราะตอนนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของเหยี่ยวดำในเทือกเขาจูรา มันเป็นนกอพยพ และฤดูหนาวจะอยู่ที่แอฟริกา ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายน มันจะกลับมาที่สวิตเซอร์แลนด์ เหยี่ยวชนิดนี้เชี่ยวชาญการร่อน อาศัยอากาศที่ลอยตัวขึ้นเพียงน้อยนิดเพื่อสงวนแรง แม่น้ำดูฟส์เป็นแหล่งปลาที่เหลือเฟือสำหรับเหยี่ยวและนกชนิดอื่นที่ต้องการอาหารเพื่ออยู่รอด แต่ความสุขสมบูรณ์กำลังเปลี่ยนไป แม่น้ำดูฟส์เจอปัญหาร้ายแรงเรื่องมลภาวะ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ล้วนแต่ส่งผลเสียต่อปลาจำนวนมหาศาลในแม่น้ำ โดยเฉพาะแหล่งสืบพันธุ์ของนกน้ำ บนชายฝั่งหรือในทะเลสาบที่นกคูดสร้างรังลอยน้ำโดยใช้กิ่งไม้และพืชน้ำ หงส์ขาวชอบทำรังบนฝั่งแม่น้ำ เรียกลูกมันว่าลูกเป็ดขี้เหร่ไม่ได้เด็ดขาด ไม่เร็วเกินไปหรอกที่จะนอนเพื่อรักษาความงาม ลูกหงส์จะอยู่กับพ่อแม่จนอายุ 8-9 เดือนก่อนจะพึ่งตัวเอง ได้เวลาอาหารกลางวัน หงส์ตัวใหญ่จะใช้คอยาวดำลงไปเอาพืชน้ำจากใต้น้ำลึก อาหารหลักของหงส์ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ นักอนุรักษ์ธรรมชาติพยายามปกป้องสวรรค์แห่งนี้มาหลายปี ซึ่งอาจทำสำเร็จถ้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำจะลดการใช้แม่น้ำแห่งนี้ลง จะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ก็ต้องดูต่อไป ในบางวันความชุ่มชื้นในหุบเขาแม่น้ำทำให้เกิดสายหมอกพาดทั่วพื้นที่ ซึ่งดีต่อป่าและทุ่งหญ้าบริเวณใกล้เคียง หญ้าชุ่มน้ำเป็นอาหารของปศุสัตว์ฝูงใหญ่ในภูมิภาค คนที่นี่จำนวนมากทำอาชีพเกษตรกรรม นมวัวนำมาผลิตเป็นชีสชื่อดังของเทือกเขาจูราเช่นชีสเทสเดอมอน เมื่อเข้าสู่ต้นฤดูร้อน สิ่งที่ไม่ถูกกินหรือถอนออกจากทุ่งหญ้า จะพากันเบ่งบานหลากสี แต่ความสงบสุขอาจลวงตา อันตรายซ่อนตัวรออยู่ แมงมุมปูกำลังออกหากิน แทนที่จะสานใยแมงมุม มันกลับอดทนรอเหยื่อและซ่อนตัวอย่างดี ครั้งนี้ไม่สำเร็จ ภาพชีวิตความเป็นความตายแบบนี้เกิดขึ้นในทุ่งดอกไม้ป่าหลายพันครั้งในทุกวัน ทางตอนใต้ของดูฟคือเขตฟรองมงตัน เขตแดนที่มีคนน้อยมาก แต่เต็มไปด้วยท้องทุ่ง ภูมิภาคนี้คือบ้านเกิดของม้าสายพันธุ์สวิสเก่าแก่ ม้าไฟรแบเกอร์ บรรพบุรุษของมันมาจากต่างแดน แต่ม้าไฟรแบเกอร์ หรือที่เรียกว่าม้าฟรองมงตาน ผสมพันธุ์ขึ้นในสวิตเซอร์แลนด์เมื่อ 200 ปีก่อน พวกมันจึงได้ชื่อว่าเป็นม้าสวิส แข็งแรง สงบนิ่งและใจเย็น นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ม้าพันธุ์นี้เป็นที่นิยม โดยเฉพาะใช้เป็นม้างานและใช้ในกองทัพ ปัจจุบันมักใช้เป็นม้าลากรถและใช้ขี่ มันคือความภาคภูมิใจของภูมิภาค มีพื้นที่มากพอในฟรองมงตานให้พวกมันใช้เวลาตลอดฤดูร้อนในทุ่งหญ้า เหมือนในดินแดนคาวบอย เว้นแต่ที่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์ นักท่องเที่ยวมักเห็นเทือกเขาจูราเป็นดินแดนแห่งความสงบ แม้แต่ในฤดูท่องเที่ยวไม่ได้มีคนมาเป็นจำนวนมาก ที่นี่เวลามักดูเหมือนหยุดนิ่ง
Entre montagnes et vallées, vois le soleil se coucher. Comme il finit son voyage, l'ombre caresse les alpages.
Tous les rayons se reposent sur le glacier tout en rose. Sur le glacier tout en rose.
จุดท่องเที่ยวของสวิสไม่ได้อยู่ไกลเลย ที่ราบสูงเบอร์นิสที่ขึ้นชื่ออยู่เลยไปไม่ไกล มุมงดงามที่สุดของยอดเขาแห่งนี้ มองเห็นได้จากแชสเราหนึ่งในเทือกเขาสูงที่สุดของจูรา แต่ที่ความสูงต่ำกว่า 2,000 เมตร เมื่อเทียบกับเทือกเขาแอลมหึมา ที่นี่ก็แค่ภูเขาแคระ สัตว์ชนิดนี้ไม่เคยย้ายไปจากแถบอัลไพน์ กระรอกมามอต พวกมันถูกพามาที่แชสเราในทศวรรษที่ 60 พวกมันเข้ากับที่นี่ได้อย่างรวดเร็ว กระรอกมามอตอยู่มาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง และเรียนรู้ที่จะปรับตัว ทุกวันนี้มีอาณานิคมมามอตหลายแห่งตลอดแนวเทือกเขา ดอกไม้ใบไม้หรือต้นอ่อน อะไรที่ชุ่มฉ่ำ อุดมโปรตีน และเป็นพืชผักจะถูกนำไปเติมไขมันสำรองที่สูญเสียไปในฤดูหนาว การเล่นต่อสู้สานสัมพันธ์ครอบครัวให้แข็งแกร่ง แต่คติของพวกมันคือตื่นตัวเสมอ เสียงหวีดแหลมส่งสัญญาณเตือน ทุกตัววิ่งหาที่ซ่อน ไม่ไกลจากฝูงกระรอก บนหน้าผาหินปูนแห้งแล้งของแชสเรา ดอกนาซิซัสและดอกรีดเขาหลายชนิดเติบโตเบ่งบาน พวกมันชอบดินที่อุดมสมบูรณ์ต่ำ ซึ่งกลายเป็นหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ดอกรีดเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เพื่อป้องกันตัวจากฝนและอากาศเย็น พวกมันจะหุบกลีบหุ้มดอก กล้วยไม้ป่าเช่นต้นชงโค ก็ชอบดินคุณภาพต่ำบนภูเขา ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแชสเราทิวทัศน์เปิดกว้างเห็นแนวเทือกเขาจูราเชื่อมต่อกัน หินปูนและยอดเขาที่มีป่าทึบคือลักษณะพิเศษของที่นี่ จอหรือป่าคือที่ชาวเคลเรียกที่นี่ ชื่อจูราดั้งเดิมอาจมาจากคำในภาษาเคลคือพื้นที่ป่า มีพื้นที่ที่เรียกว่าวิทไวเดนกระจัดกระจายอยู่ ซึ่งหมายถึงทุ่งหญ้าป่าที่เหมาะทั้งทำเกษตรกรรมและเป็นป่าไม้ รู้จักกันในชื่อดอนเดอวาลิออง เทือกเขาตระหง่านแห่งนี้เป็นเหมือนดั่งฟันเฟืองแห่งกาลเวลา ที่ตีนเขาคือวัลเล่เดอชู บ้านเกิดของผู้ประดิษฐ์นาฬิกาชื่อดัง ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจของภูมิภาค